สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจันทราเทรด คุณต้องการทำกำไรจากการเทรดหรือไม่ แต่รู้หรือไม่ว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเทรดเดอร์ล้มเหลว และออกจากตลาดไป วันนี้เราจะมาอธิบายสาเหตุและ วิธีทำให้คุณเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จ ไปเริ่มกันเลยครับ ข้อที่ หนึ่ง อย่าคิดว่าคุณจะทำกำไรได้ตั้งแต่แรก สิ่งแรกที่ต้องเข้าใจคืออย่าคิดว่าคุณจะทำกำไรได้ตั้งแต่เริ่มต้น การขับรถครั้งแรกของคุณเคยราบรื่นหรือไม่ การเทรดก็เช่นกัน คุณต้องฝึกฝนและพัฒนาทักษะของคุณ ข้อที่ สอง ฝึกฝนและพัฒนาทักษะ การเทรดเป็นทักษะที่ต้องฝึกฝน นักกีฬาฝึกทุกวัน เทรดเดอร์ก็ต้องฝึกดูกราฟและวิเคราะห์ตลาดเช่นกัน ลองฝึกเทรดในบัญชีเดโม หรือเริ่มต้นด้วยเงินจำนวนน้อยๆ ข้อที่ สาม บันทึกการเทรดของคุณ คุณจดบันทึกการเทรดของคุณหรือไม่ ทำไมคุณชนะ ทำไมคุณแพ้ การจดบันทึกช่วยให้คุณเห็นข้อผิดพลาด และสามารถพัฒนาได้ ข้อที่ สี่ มีความเชื่อมั่นในความสำเร็จ หากคุณต้องการประสบความสำเร็จ คุณต้องเชื่อว่าคุณจะทำได้ หากคุณคิดว่าคุณจะแพ้คุณจะทำการเทรดที่ไม่จำเป็น มีความมั่นใจและปฏิบัติตามกฎของคุณ ข้อที่ ห้า ปฏิบัติตามกฎของคุณ การเทรดต้องมีกฎ เช่นไม่เสี่ยงเกิน X เปอร์เซ็นต์ของเงินทุนในแต่ละการเทรด แต่หลายคนปล่อยให้อารมณ์ครอบงำและละเลยกฎของตัวเอง เหมือนกับการขับรถโดยไม่ปฏิบัติตามกฎจราจร สุดท้ายเกิดอุบัติเหตุ หมดตัว ข้อที่ หก ระวังกำไรเล็กขาดทุนใหญ่ หลายคนทำกำไรเล็กน้อยซ้ำๆ แต่เสียหนักในครั้งเดียว ปัญหานี้เรียกว่า ค่อยๆสะสมกำไรแต่ขาดทุนครั้งใหญ่ ตั้งจุดตัดขาดทุนที่ชัดเจนและให้กำไรวิ่งต่อไป ข้อที่ เจ็ด ทำตามเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จ เคล็ดลับสำคัญในการอยู่รอดในโลกของการเทรดคือ การทำตามเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จ เรียนรู้วิธีคิดกลยุทธ์และการบริหารเงินทุนของพวกเขา พวกเขาเข้าออเดอร์อย่างไร ตั้งจุดตัดขาดทุนตรงไหน ศึกษาและนำไปปรับใช้กับตัวเอง ข้อที่ แปด มีมุมมองระยะยาว ลองจินตนาการว่าอีก หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้า คุณจะสามารถสร้างผลกำไรมหาศาลจากการเทรด ความเชื่อนี้จะช่วยให้คุณมุ่งมั่น และพัฒนาทักษะการเทรดของตัวเองอย่างต่อเนื่อง อย่าหวังรวยเร็วในระยะสั้น แต่ให้โฟกัสที่การพัฒนาทักษะและประสบการณ์ของคุณ การประสบความสำเร็จในการเทรด ต้องใช้เวลาและวินัย หากชอบเนื้อหานี้ กดไลค์และกดติดตามเพื่อรับเทคนิคการเทรดเพิ่มเติม ติดตามเพิ่มเติมที่จันทราเทรด แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ